สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่กางเกงเป็นรูปเป็นร่างแล้วเป็นตัวเป็นตนแล้วนะคะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สีเขียวกับสีดำก็ช่างตัดกันดีเหลือเกินนะคะเราก็มาเตรียมยางยืดนะคะ ยางยืดเราก็จะเก็บไว้ในถุงพลาสติกนะคะเพื่อว่าอะไรเพราะว่าเขาจะได้ไม่โดนอากาศ ค่ะบางทีเราเอาวางไว้ ข้างนอกมันก็จะทำให้ยางยืดเสื่อมสภาพไว นะคะเราก็เลยเอาไว้ในถุงพลาสติก ค่ะ ก็ ซื้อมาก็เอาใส่ถุงมาอยู่แล้วเนาะค่ะร้านเขาก็ใส่ถุงให้เราก็ใส่อยู่แบบนี้เนาะค่ะใช้จนกว่าจะหมด ค่ะเราก็มาเช็คเอวนะคะว่าได้กี่นิ้วเนาะจ้ะ ว่าได้กี่นิ้ว ค่ะ น่าจะประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสองก็เท่ากับสี่สิบสี่นะคะ สี่สิบสี่ ความกว้างของผ้าสี่สิบสี่เอวก็เอวจริงก็น่าจะประมาณสามสิบสี่เนาะค่ะ เราก็จะใส่ยางประมาณ อ่า สามสิบสี่หรือสามสิบหกนี่แหละเนาะค่ะคน ใส่ก็จะ กะให้พอดีถ้าสมมติว่าเอวสามสิบหกเราก็จะใส่ยางสามสิบสี่เนาะค่ะ เอวสามสิบหกเราจะใส่ยางสามสิบสี่ถ้าเอวสามสิบสี่เราจะใส่ยางสามสิบสอง ให้ลดหลั่นกันอยู่ ประมาณสองนิ้วนะคะอันนี้สำหรับคนที่ ไม่ชอบแบบฟิตมากเนาะค่ะเอาแบบสบายๆ แต่บางคน ฟิตชอบฟิตฟิตรัดรัดนะคะรัดรัดแบบไหนที่เรียกว่ารัดเนาะรัดประมาณว่า เออเอวยี่เอวสามสิบสองแต่ให้เราใส่ เอาแบบให้รัดไปเลยเนาะค่ะ อ่าก็จะบอกว่าถ้าหากว่าเราใส่แบบรัดไปเลยรัดติ้วเลยนะคะ มันจะทำให้ยางเสียไว ทีนี้เคยมีลูกค้าคนหนึ่งที่ว่า เขากางเกงมาใส่ยาง เอ๊ะเราก็ดูแล้วสภาพยางก็ยังดีอยู่ทำไมให้ใส่ให้เปลี่ยนเนาะค่ะ เขาบอกว่ามันมันหลวมไปมันไม่อยู่เอวว่าซั่นว่าเนาะเราก็มาใส่ยางให้ใหม่ ก็เอาตามที่เขาบอกเนาะ ปรากฏว่าพอเขาเอาไปใส่ เอ่อ ฟิตแน่นได้สะใจเนาะค่ะ แต่ยางมันจะเสียไวนะคะ ยางจะเสียไวใส่ครั้งสองครั้งนี่รับรองไปหมดเนาะค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าให้ใส่ยางฟิตเกินไปยางเขาจะยืดออกจนสุดขนาดของเขาแล้วนะคะ มันก็จะทำให้ยางเนี่ยเสียไว ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ อีกแป๊บเดียวเขาก็เอามาให้เปลี่ยนใหม่ เพราะว่า อ่า เขาบอกยางมันยืดแล้ว เอ๊ะ ทำไมยืดไว เราก็มาหาสาเหตุนะคะ พอเรามาหาสาเหตุเราถึงได้รู้ว่าการที่เราใส่ฟิตเกินไป ก็ทำให้ยางเสียไว แถมเราก็อึดอัด แต่เขาชอบเนาะ เขาชอบความฟิต เขาก็ไม่ ไม่รู้สึก แต่ว่าคุณภาพของยางในเมื่อเขายืดออกไปสุด สุดแล้วอะ มันก็จะไม่ทนเนาะค่ะ แต่กางเกงตัวนี้เราจะใส่แบบว่าสบายๆ ไม่ฟิตมากเนาะค่ะ เอาที่ เอาที่ใส่สบายไม่ต้องถึงขั้นรัดติ้วนะคะ ยางเราก็จะไม่เสื่อมสภาพไวค่ะ ยายเทพก็จะใช้วิธีการเหมือนเดิมนะคะ เอาเข็มร้อยด้าย แล้วก็เอาทางก้นเข็มนะคะ แหย่เข้าไป ดันเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะไปโผล่ออกช่องที่เราเย็บตรงเส้นเอวนะคะ เราเย็บ เย็บขอบเอว เราก็จะเว้นช่องเอาไว้ค่ะ ตรงกระเป๋าเราก็ค่อยๆยัดค่อยๆผ่านไปนะคะ ผ้าหนาก็อาจจะยัดช้าหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆไปเนาะ กางเกงแบบนี้ตัดแล้วก็จะใส่ไปตลาดก็ได้นะคะ ใส่ไปซื้อกับข้าว ใส่ออกนอกบ้านได้นะคะ ใส่อยู่ในบ้านก็ได้ ใส่อยู่นอกบ้านก็ได้ <laughs> เพราะว่าเราใช้ผ้าเนื้อดีนะคะ ใช้ผ้าเนื้อดีที่ตัดกางเกงทำงานนี่แหละนะคะ แล้วก็มันก็จะมีอาจจะซื้อผ้ามาเผื่อ แล้วก็จะได้กางเกงอีกตัวหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาแบบไหน จะเผื่อผ้าหรือไม่เผื่อผ้าเนาะ ถ้าเราซื้อพอดีเป๊ะมันก็ได้นะคะ แต่ว่าบางทีไปเจอผ้าสวยๆก็อดซื้อไม่ได้นะคะ ก็นิดๆหน่อยๆก็จะแถมมาค่ะ แล้วเราก็ดึงไปเรื่อยๆนะคะ ดึงไปเรื่อยๆ แต่สันของยางก็ให้อยู่ในแนวเดียวกันนะคะ ให้อยู่ในระดับเดียวกัน แล้วเราก็จะไม่ต้องไปเสียเวลาไกลเกลี่ยนะคะ ก็ดันไปเรื่อยๆ แล้วก็ไล่เกลี่ยตัวกางเกงให้เขาอยู่ในระดับสม่ำเสมอเนาะค่ะ ยางก็ระวังเนาะค่ะว่าเขาจะปิ้นไปอยู่ตรงกันข้ามกัน เวลาเราต่อยางเราต้อง เกลี่ยผ้าหรือว่าให้เขาได้รูปทรงก่อน ยางตั้งอยู่ในแนวเดียวกัน จะได้ไม่เสียเวลาเลาะนะคะ บางทีเราลืมดูเดี๋ยวยางมันจะบิด จากข้างล่างเป็นข้างบนข้างบนเป็นข้างล่างเนาะค่ะ นะคะ เราก็สาวไปให้เรียบร้อย ฟังเสียงนกไปด้วยเนาะค่ะ บรรยากาศก็น่านอนมากเลย ฝนตกนะคะ ฝนตกทั้งวัน ครึ้มๆ สลับกับสายฝน ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการใส่ยาง ดึงยางนะคะ แล้วก็กะยาง กะยางก็กะประมาณ อ่า ใส่สบายๆก็จะ สั้นกว่าเอวจริงอยู่สองนิ้วนะคะ กำลังดี ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มี อ่า เป็นผู้ใหญ่แล้วก็มักจะให้ใส่แบบสบายๆให้เนาะค่ะ บางทีเขาซื้อกางเกงมาแบบ เอ่อ ใหม่เลยเนาะ ยังไม่ทันใส่ ก็บอกมาเปลี่ยนยาง หรือบางทียางมัน มันไอ้นี่ไปเนาะค่ะ มันกว้างไปอยากให้เอาเข้าให้อีกอย่างนี้นะคะ ก็ เอามาให้ยายเทพจัดการแก้ไขให้เนาะค่ะ ก็ได้ อย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะต่อยางเราต้องเกลี่ยให้รู้เรื่องก่อนว่ายางเขาไปในแนวเดียวกันไหม ถ้าไปในแนวทางเดียวกันเราก็ เย็บได้เลยนะคะ แต่ถ้ายังไม่เป็นแนวเดียวกันเราก็เกลี่ยใหม่นะคะ ดึงใหม่ให้เขา ดึงใหม่หมายความว่าก็ดึงในนั้นแหละ ดึงในที่เสร็จแล้วนั่นแหละ แล้วก็ให้เขา แค่ไล่ไล่เอามือดันให้เขาแบบ ไปทางเดียวกันเนาะค่ะ อันไหนอยู่ขอบบน อันไหนอยู่ขอบล่างนะคะ พอเราต่อเสร็จแล้วเราก็ เกลี่ยให้เรียบร้อยนะคะ ให้เขาอยู่ใน ความสม่ำเสมอของขอบนะคะ ขอบเอว ก่อนที่เราจะเย็บปิด หรือเราจะเย็บปิดก่อนก็ได้ แต่ไม่แนะนำให้เย็บปิดก่อนนะคะ ให้เกลี่ยให้เรียบร้อยก่อนยางตรงที่ต่อขอให้อยู่ตรง ตะเข็บเป้าหลังเนาะค่ะ มันจะง่าย ใน การทำช่วงอื่นๆเนาะ ค่ะ เกลี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เย็บปิดช่อง เราเว้นช่องไว้ก็ประมาณ ขนาดของยางก็จะหนึ่งนิ้วเนาะค่ะ ขนาดของยางก็หนึ่งนิ้ว เราก็อาจจะเย็บนิ้วนิ้วกับหนึ่งขีดก็ได้นะคะ เพราะว่าผ้าหนา ผ้า อ่า เนื้อดีนะคะ ผ้าเนื้อดีก็ ต้องเผื่อเอาไว้นิดนึง เวลา เวลารูดหรือว่าเวลาเราเกลี่ยยางมันจะได้ไม่ฟิตจนเกินไปนะคะ เราก็เกลี่ยให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็เย็บล็อกตรง เป้าหน้าเป้าหลังนะคะ ตรงตะเข็บแล้วก็ข้างนะคะ แต่ก่อนที่จะเย็บล็อกเราต้อง เกลี่ยให้ได้ที่ก่อนนะคะ ให้ได้ ความ สม่ำเสมอก่อนถึงจะสวยงามนะคะ เราก็เย็บ เย็บล็อกไว้เฉยๆไม่ให้ยางปิ้นนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน กางเกง ยางยืดใส่ ออกไปข้างนอกได้ ใส่อยู่ในบ้านได้นะคะ เย็บล็อกทุกมุมทุกจุดนะคะ สี่จุดพอ เป้าหน้าเป้าหลังอันดับแรกเลย เพราะว่ามันจะมีตะเข็บไอ้นี่อยู่เนาะ จากนั้นก็ค่อยเป็นตะเข็บข้างทั้งสองก็จะอยู่ตรงข้ามกัน ทำไมถึงบอกให้เอาเป้าหน้าเป้าหลังก่อน เพราะว่ามันเป็นจุดที่ต้อง ต้องกะส่วนตะเข็บข้างเนาะค่ะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เย็บล็อกทั้งสี่มุมนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ เราก็ได้กับกางเกงใส่สวยๆแล้วนะคะ สวยๆเท่ๆ ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจ ให้ยายเทพนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ ยังไม่ได้รีดก็อาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่เนาะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุข เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ